ตลอดเวลา ทำไม ทำไม
โหยน้องสเปวิวดีเหมือนที่บอกไหมแค่ออกจากสถานีเนี่ยเราก็สามารถเห็นแบบถนนเส้นตรงที่แบบยิงไปตรงภูเขาเลยกรอบมากกรอบข้างนอกแบบกรอบทุกอนูเลยแต่ข้างในมีเนื้อแบบหนึบๆอร่อยสวัสดีค่ะ
นี่ก็พบกับช่องkobkid นะครับ
ใช่ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ Fukuoka เหมือนเดิมนะเป็นไงบ้างน้องอากาศ เจ็บคอตอนนี้เด็กป่วยไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเด็กๆก็โดนกีฬาสีไปทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหมแล้วก็ตากแดดมานะมาถึงที่นี่ก็ป่วยพอดีเราก็เสียเวลาไปหลายวันแล้วนะคะเพราะว่าต้องให้เด็กๆนอนพักให้หายก่อนก็เปิด pass ไปแล้วเราก็เสียค่า pass ฟรีก็ทำใจเห็นเงินโบยบินจากไปเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็กลับมาแล้วถึงร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่เราก็พร้อมไปเที่ยวมากแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะจะพาไปเมือง cute ๆน่ารักน่ารักของเกาะ kyushu เลยน้อง
ชื่อว่าเมืองอะไรอ่ะแม่
ชื่อเมือง yufuin นะน้องอยู่ในจังหวัดโออิตะติดกับ Fukuoka นี่เองแหละจังหวัดเนี้ยนะเขาอ่ะจะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติแล้วก็เป็นเมืองแห่งออนเซ็นด้วยนะ เนี่ยมีกิมมิคตั้งแต่รถไฟที่ไปเลยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นรถขบวน yufuin no mori ก็รออีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีแล้วตอนนี้ใครมาเนี่ยก็จะขึ้นชานชาลาที่หกนะคะเป็นรถไฟที่ต้องจองเท่านั้นถ้าเกิดไม่จองก็ไม่สามารถขึ้นได้ถ้าใครไม่อยากจะเซอร์ไพรส์อดไปเที่ยวนะคะแนะนำให้จองล่วงหน้าจองออนไลน์ก่อนได้ประมาณสามสิบวันเนี่ยแต่ว่าต้องเสียค่าจอง หนึ่งพัน เยนแต่ถ้าเกิดเรามาจองที่นี่อ่ะมาแลกค่ะเราจองก็จะไม่เสียตังค์แต่ก็กลัวไม่ได้ที่นั่งไง
หนูเห็นแม่นั่งจ้องคอม
ขนาดจ้องคอมยังไม่ได้ที่นั่งหน้าสุดเลยเดี๋ยวถ้ารถมาแล้วเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราได้จองตู้ที่หนึ่งเดี๋ยวเราหาก่อนตู้หนึ่งอยู่ไหน ทางไหน แน่ชัวร์ ปะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นรถไฟเรามาบอกวิธีอ่านตั๋วรถไฟให้ทุกคนแบบไวๆกันน้อง
อืม หนูดูแล้วก็งงๆอยู่นะแม่
นี่ วันนี้เราไป yufuin ด้วย yufuin no mori เป็นขบวนที่ต้องจองที่นั่งล่วงหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะเราจะได้ตั๋วมาสองใบ
ใบแรก JR Pass ที่เราจะใช้เดินทางไปเมืองต่างๆ
เราซื้อแบบ kyushu เหนือสามวัน เปิดใช้วันที่สี่ สิ้นสุดวันที่หก
ตรงนี้เป็นราคาพาส
ส่วนดาวๆเนี่ยคือจำนวนการจองที่นั่งของเรานะ ปกติ kyushu เหนือสามวันนะเขาจะให้จองได้ฟรีหกครั้ง วงเล็บว่าต้องจองที่สถานีนะคะ ถ้าเกิดจองออนไลน์มาล่วงหน้าเนี่ยจะต้องเสียตังค์
มาดูอีกใบกันเลยครับ
ใบนี้แหละคือใบที่จองนั่งขบวน yufuin no mori เวลาจะใช้ให้ใส่เข้าเครื่องสองใบพร้อม pass ไปเลยนะ พอดีตั๋วขาไปเราหายนะทุกคน ขอเอาตั๋วขากลับมาอธิบายแทนละกันเนาะ
ด้านบนจะเป็นสถานีต้นทางและก็ปลายทาง
ใช้ตั๋ววันที่ห้า ออกจาก yufuin ห้าโมงสิบเอ็ด ถึงฮากาตะหนึ่งทุ่มยี่สิบแปด
โดยขบวน yufuin no mori หก ได้นั่งตู้ที่สี่ที่นั่ง เจ็ด เอ
ตรงนี้คือราคานะทุกคน พอดีตั๋วขากลับเราอะจองที่สถานีก็เลยไม่เสียตังค์ ส่วนตั๋วขาไปที่เราจองออนไลน์มา ก็จะมีค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งพัน เยน
อ่ะ รู้เรื่องแล้ว ก็ไปขึ้นรถไฟกันเล
ไปขึ้นรถไฟกันเลย
ยเสียงแตกแล้วอ่ะ
เป็นหนุ่มแล้วครับ เมื่อกี้เขาบอกเราว่าตู้เสบียงอะเปิดตอนเก้าโมงครึ่งใช่ไหม ตอนนี้ใกล้เวลาแล้ว เราก็เริ่มเห็นคนอะเดินไปต่อคิวกันแล้ว ไปไหม งั้นเดี๋ยวเราพาไปตู้เสบียง ตู้เสบียงเขาจะอยู่ตู้ที่สาม ขายอาหารแล้วก็ของที่ระลึก ช่วงมาญี่ปุ่นเราก็จะต้องขออนุญาตใส่แมสเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะใส่แมสกันหมดเลยเนาะ แต่จริงๆ ตอนนี้เขาก็เริ่มผ่อนผันแล้ว แต่คนประเทศเขาส่วนใหญ่ก็ยังจะใส่อยู่ ถ้าเราอยู่ในที่ชุมชนหรือว่าอยู่ในขบวนรถไฟเราก็เราก็ควรจะใส่ไว้ก่อนเนาะ น้องยกล้อเหรอ นี่คือหางแถวเหรอคะ หางแถวก็มาประมาณกลางตู้ที่สองเนาะ เป้าหมายเราคือตู้ที่สามทุกคน เขาให้เสบียงส่งมาจากข้างหน้าเนาะ เวลาไปถึงเราจะได้ไม่เสียเวลาแต่นี่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าต้องลองกิน sparkling อ่ะ ขวดสีเขียวอ่ะ อ๋อ นี่ของที่ระลึก หน้านี้จะเป็นของที่ระลึก ตู้เสบียงตู้ที่สามเนี่ยจริงๆเขาก็มีตรงเนี้ยให้เราสามารถกินข้าวไปชมวิวไปได้ด้วยนะ แต่ว่าจริงๆรถมันค่อนข้างจะโคลงเคงเนาะ ลองไป <laughs> ใส่หัวดิ๊กๆอ่า แต่มันก็วิวดีวิวดี เรามาแกะปิ่นโตดูกันเลย เข้มข้น อร่อย เสียใจจริงๆเลย ที่เฟเป้เจ็บคอนี้ มะ จะต้องเสียสละกินแทนทั้งหมดแล้วแหละ เราอ่ะแม่ลูกรักกัน แม่กินก็เหมือนหนูกิน มา หนูกินก็เหมือนแม่กิน
ใช่เหรอ
เราจะมาอันแพ็คข้าวกล่องเบนโตะ น่ากินอยู่นะลูก เป็นไงคะน้ำน้องเปเป้เป็นไงน้ำอร่อยปะ
ดูความซ่านะ
เออ โอ้ซ่ามาก คือจริงๆมันคือเป็น sparkling yufuin เป็นไงอร่อยปะรสเป็นไง
มันโซดาใส่กลิ่น
กินอะไร
กลิ่น yufuin
กิน yufuin แปลว่าทุกคนต้องมาชิมเองนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงใช่ไหม มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
แล้วมันแบบซ่ามาก
อืม อ่าจ้าเด็กเจ็บคอ ซัดโซดาเข้าไป กลัวคอกลัวกลัวอ่ะอ่ะตลอดเวลา ทำไม
ทำไม ทำไม
แล้วข้าวก็คือหนึบมาก อร่อยมาก
ข้าวเขาไม่ได้ผัดหรอ ข้าวเขาเหมือนข้าวผัดอะไรมา อืมมันมันชืดชืดมันชืด มันเป็นข้าวกล่องแต่ว่ารสชาติอร่อย มันเหมือนเป็นข้าวแบบ คลุกซีอิ๊วเหรอ
อืม
อืมใช่
ประมาณนั้น
<laughs> อันนี้ก็เป็นเด็กชอบกินบุก ทำไมถึงอ้วนล่ะ
ใช่
เพราะว่ากินอย่างอื่นด้วย
ใช่
ถ้ากินแต่บุกก็ไม่อ้วนแล้วแหละ ข้าวก้อนข้าวก้อนทุกคน มีหลายสีเลย เดี๋ยวลองชิม ส่วนใหญ่เน้นข้าวไหม กับมีนิดนึง <laughs> แล้วก็มีผักให้เยอะ แล้วขบวนรถไฟไปรีสอร์ท ต้องกินผัก อืม แต่ข้าวเขาอร่อยมากเลยอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นข้าวเอาไปคลุกผักดอง อันนี้น่าจะกะหล่ำปีม่วง อืม อืม ข้าวที่อร่อย อร่อยกว่าที่เป็นข้าวญี่ปุ่นที่เราหุงที่ประเทศไทยอ่ะ เนาะ อืม นี่จะเอามาป้อนหรือจะเอามาให้กล้องดู
ก็กล้องดู
กิมมิโนโตะ ไม่สนใจแม่เลยอะกินตลอด งั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวถึงที่สถานี yufuin แล้วเราก็ค่อยเปิดกล้องถ่ายใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ เจอกัน yufuin โหยน้องเฟเป้วิวดีเหมือนที่บอกเลยไหมแค่ออกจากสถานีเนี่ยเราก็สามารถเห็นแบบถนนเส้นตรงที่แบบยิงไปตรงภูเขาเลย แล้ววันนี้พอดีก่อนเรามาก็ฝนตกหมอกมันก็เลยลงมาบังภูเขาไม่งั้นก็จะเห็นเป็นภูเขาแบบอลังการสวยๆเลยแหละ เป็นดวงมากับฝนอะเนาะ
เออเป็นดวงมากับรถบัสเนี่ย
ตั้งแต่อีตองแล้วไหม
ติดอยู่นั่นแหละ
ตั้งแต่อีตองไหมก็เดี๋ยวถนนเส้นนี้น้องจริงๆมันเหมือนเป็นถนนคนเดินยาวไปเลยจนถึงทะเลสาบคิริน เดี๋ยวเป้าหมายสุดท้ายของเราคือทะเลสาบคิริน แต่ก่อนที่จะไปถึงอ่ะระหว่างทางอ่ะมันก็มีที่เที่ยวที่แวะเยอะ ก็เดี๋ยวตามเรามาเที่ยวกันเลยนะว่า อะไรต้องกินอะไรต้องแวะวันนี้ครบแน่นอนค่ะ นี่ไงร้านบีสปีกที่คนเขามาซื้อเค้กโรลกันอ่ะเป็นเค้กโรลขึ้นชื่อแต่จริงๆในขบวน yufuin no mori ก็จะมีแต่เป็นชิ้นเล็กแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าที่เนี่ยตอนนี้เหลือชิ้นเล็กหรือเปล่านะ
Only one size.
Only one size big size
Uh, big size.
อ่า
Uh, only one size.
ร้านเขามีไซส์เดียวตอนนี้ก็คือถ้าเกิดซื้อในร้านจะมีไซส์เดียวแล้วตอนนี้ถ้าใครอยากซื้อชิ้นเล็กก็ต้องไปซื้อในขบวน yufuin no mori แล้วล่ะเอาไหมเอาเอาไหมเอาเอา ไซส์ใหญ่ทุกคนก็สู้นะงั้นเดี๋ยวเราขอซื้อก่อน พี่ตุ๋นกันฝนได้ใส่เสื้อกันฝน นี่ป้า คนเขาบอกว่าให้ป้าออกกล้องเยอะหน่อย ลูกช่องบอกมาว่าบทป้าน้อยไป
อ้าวเหรอ
ช่วยเดี๋ยวนี้ต้องมีดาราหน้ากล้องสามคนแล้วนะ และนี่คุณเขาคุณเขาหล่อเพราะรองเท้านะเนี่ยวันนี้รองเท้าใหม่ ตอนที่เด็กๆนอนป่วยอยู่ใช่ไหมตายายก็ออกไปช้อปปิ้งกันได้รองเท้ามา คือหายากมาก มีลูกช่องบอกว่าเราอะลงคลิปช้าเนาะอยากให้เราลงถี่ๆหน่อย ก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามเรามากขึ้นนะคะ สามารถไปติดตามที่ Facebook หรือว่า Instagram ได้เพราะว่า
เราลงถี่กว่าอันนั้นอะ
อันเนี้ย อ่ะอันนั้นเราจะมีพูดคุยหรือว่าอัปเดตชีวิตประจำวันของเราด้วย เพราะว่าเราอะทำกันเองเป็นแบบครอบครัวเนาะแม่ก็ต้องตัดต่อเองทำอะไรเอง
รับส่งเด็กด้วยเรียนพิเศษทุกอย่างอาหารการกินคือแบบมาม่าก็เร่งเต็มที่แล้วนะคะที่จะปล่อยคลิปออกไป
เดี๋ยวไว้สักห้าล้านซับจ้างคนตัดต่อมาดีกว่า
นี่ก็ขอสนับสนุนให้ซับกันมาเยอะๆ แล้วก็ดูโฆษณาช่องเราเยอะๆนะคะ เราก็จะได้มีรายได้ไปจ้างคนอื่นเขามาม่าก็จะพยายามตัดต่อให้ลงถี่ๆสุดความสามารถแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดใครอยากมาพูดคุยกับเรานอกรอบอ่ะ ก็ไปตามกันใน Facebook กับ Instagram นะคะ
รับคนตัดต่อฟรีนะครับ
ตัดต่อฟรีนะ
อืมต้องฟรีนะไม่มีตังค์ครับ เจอแล้ว
ที่ของแม่ ที่ของแม่ เจอแล้วที่ของแม่ เราก็ได้ของฝากแฟนคลับตัวยงของเรานะคะ คือน้องมะนาว คุณแม่น้องมะนาวบอกว่าเขาเอาเวลาดูหนังของเขามาดูช่องเราหมดเลยเนาะ
อ่ะห้าม
One caramel อ่า one a day ไปเดี๋ยวเรารีบเดินไปทะเลสาบ
ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลยเนี่ยแม่
ยังไม่ถึงครึ่งเหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอ พ็อกเก็ตระดับตำนานเมื่อกี้เราซื้อมาได้แล้วนะคะ ต่อแถวจากร้านนี้นะ เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านให้ดู ซื้อมาสี่รส
มี
มีเนื้อ มีชีส มีเคอรี่
อุ๊ย
แล้วก็มีอันที่ได้ระดับตำนาน
อันนี้เลย
กัดเลยนะไม่รู้อะไรคืออะไรนะ
อันนี้น่าจะโกนะ
อันนี้เหมือนเคอรี่มั้งเผือก
หรือเผือก
ไม่ <laughs> ไม่ได้ซื้อเผือก
เอาละละละ
กรอบมาก กรอบข้างนอกแบบกรอบทุกอนูเลย แต่ข้างในมีเนื้อแบบหนึบๆ อร่อย
แต่ว่าอันแรกที่เรากัดอะคืออันที่ได้เหรียญทอง
ซึ่งมันคือไส้อะไร
ซึ่งมันคือไส้อะไรใช่เหรอ แม่ถามคนขายแล้วถามป๊าดิแม่พยายามถามคนขายแล้วว่ามันคือไส้อะไรเขาบอกว่าก็ไส้เหรียญทองไง อืม ป๊าถามว่ามันคือ potato หรือว่าอะไร
แกงกะหรี่อร่อยมาก
เขาก็บอกว่าก็ gold medal ไง โอเคเราก็เลยโอเค วัน
ที่ชอบสุดก็เป็นอันที่เขาได้เหรียญทองนั่นแหละข้างนอกอ่ะเหมือนกันหมดแต่ว่าไม่เคยกินที่ไหนที่มันเป็นเกล็ดขนมปังแบบ crispy อ่ะมันไม่กรอบแข็งๆมันไม่กรอบด้านๆ
ต้องมากินนะคะกรอบ crispy เป็นยังไง ญี่ปุ่นเขาบอกว่าถึงแม้เรามีร่มก็จะเปียกปะเพราะมันมีลมจริงด้วย แล้วเสื้อฉันก็ไม่ได้จะกันน้ำเลยแม่ ตอนนี้นะคะทั้งลมทั้งฝนนะคะเด็กเราอ่ะเพิ่งจะฟื้นไข้ขึ้นมาเมื่อวาน มาเจอทั้งลมทั้งฝนอีกแล้วเจอญี่ปุ่นรับน้องนะคะรอบนี้หนักเลย
ร่มเกือบปลิว วันนี้ลมแรงมากเมื่อกี้ร่มเกือบปลิว
ไม่ครับ เหรอมีเด็กคนนึงจ้ำอ้าวกลัวไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเนี่ยรีบเดินเร็ว ไปไป เมื่อกี้เดินจ้ำอ้าวเลยกลัวไม่ได้กินข้าวเหรอลูก
เปล่า อยาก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 แบบทำให้ร่างกายมันอุ่น
ทำไม อ๋ออยากเดินไวๆให้ร่างกายอุ่นการเดินทางโลครึ่งของเราก็จบอยู่ที่ทะเลสาบคินรินอันนี้นะคะเราถึงแล้ว
มีปลาเต็มเลยแม่
ใช่ใช่ไฮไลท์เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยมีทิวไม้ซ้อนๆซ้อนๆกันแล้วมันคนละสีอ่ะนี่ขนาดฤดูใบไม้ผลินะไม่ใช่ใบไม้เปลี่ยนสีถ้าใบไม้เปลี่ยนสีนี่คือแบบแจ่มอ่ะแจ่มเวอร์ ถ่ายรูปมุมมหาชนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีบเดินไปศาลเจ้าก่อน อันมุมมหาชนจริงๆเราไปไม่ไหวคนเยอะเราอยู่ข้างๆมุมมหาชนก็พอแล้วเมื่อกี้
มีปลาปลามาทักทาย
เมื่อกี้ก็คือ <laughs> สนใจแม่หน่อยเมื่อกี้
อะไร
เมื่อกี้ก็คือเป็นมุมข้างๆมุมมหาชนนั่นเองนะคะแล้วก็กำลังจะเดินไปศาลเจ้าศาลเจ้านี่เราจะเดินมาทางข้างทะเลสาบตรงนั้นคือมุมมหาชน
เนาะคือมหาชนคือประเด็นคือทัวร์ลงไงเยอะมาก
อ่าแล้วเราก็เดินข้างทะเลสาบเลาะข้างทะเลสาบมาเรื่อยๆนี่ศาลเจ้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินอ้อมทะเลสาบไปนะคะ ไหนๆมาแล้วไหว้พระหน่อยหลังจากที่แผนแรกของเรานี่คือลงญี่ปุ่นวันแรกเราจะไปไหว้ขอโชคขอหวยเลยเราก็เจอพิษอากาศแปรปรวนเด็กๆไม่ไหวนะคะก็อดขอหวยเลยนะคะรอบนี้ เดี๋ยวเรามาเอาฤกษ์เอาชัยที่นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครว่างเนี่ยให้แวะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้นะ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราขอไหว้พระก่อน มีเหรียญห้าเยนไหม คนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะนิยมโยนเหรียญห้าเยนลงไปในกล่องเพราะว่าตรงเหรียญน่ะมันจะมีรูปรวงข้าวหรือรูปพืชพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความโชคดีเวลาเจอเหรียญห้าเยนเขาจะเก็บเก็บเก็บแล้วก็เอามาเหมือนทำบุญแล้วก็หยอดเหรียญที่ศาลเจ้าแต่ว่าห้าเยนเราไม่มีเราใช้เหรียญอะไรก็ได้เหมือนกันแหละ อยู่ที่ใจ ร้อยเยนไม่ได้
สามสิบบาทเองยังงกดิ
ร้อยเยนไม่ได้
คนญี่ปุ่นยังใช้ห้าเยนเลย เราคนไทยต้องเหรียญเยนเดียว เผลอจะลูบหัวแล้ว <laughs> จริงๆเรานึกว่าใช้เวลาไม่นานนะใครมาเที่ยวเราขอให้เผื่อเวลาหน่อยเนาะเพราะว่าเดินตามถนนมามันไม่ได้ไกลหรอกแต่ว่าของให้แวะมันเยอะเออก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะไปเรารีบไปนะคะ
ไกลมันไกล
ขาดอันนี้เรายังไม่ได้เที่ยวอันนี้นะอันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ของ yufuin เหมือนกันแต่ว่าเวลาเราจะไม่ทันแล้วแล้วตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากแล้วก็เดี๋ยวฝากคนอื่นที่ตามมานะคะมาเที่ยวแล้วก็มาคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยว่าในหมู่บ้านนี้มีอะไรนะส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านขายของช้อปปิ้งแต่ว่าเขาจัดให้เป็นเหมือนนิเทพนิยายเล็กๆน่ารักน่ารักก็จะเหมาะกับสายที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ผู้หญิง
ลมแรงมาก
แบบคุณแม่แต่วันนี้คุณแม่ก็ต้องยอมแพ้กับสายฝนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแก้ตัว Japan ครั้งหน้าก็แล้วกันนะคะไปเราเดินกลับดีกว่าตอนนี้พายุจะมาแล้วนี่นะคะลมพัดแรงมากค่ะจะปลิวแล้วแม่ปลิวแล้วไปไปเถอะคนบอกว่าแม่บ้าแล้ว
หนีพายุขึ้นมารถขบวน yufuin no mori ค่ะกลับอีกแล้วเนาะเมื่อกี้แบบลมแรงมากเลยเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินเที่ยวไหนต่อไม่ไหวแล้วก็คือนั่งรอขบวนรถขากลับอย่างเดียวเลยเนาะอืมแต่เราก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งติดกับทุกๆคนไว้นะคะว่าเรายังไม่ได้รีวิวอันนี้เลย โรลเค้กบีสปีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
มันนิ่มมันนิ่ม
คือมันอาจจะเละแล้วอะเพราะว่ามันก็เลยเวลาน้ำแข็งแล้วตอนนี้เราก็ถ่ายกันเองก่อนนะคะเพราะว่าเราให้ตากล้องเราพักผ่อนแล้วเพราะอาเฮียไข้ขึ้นอีกแล้วใช่ไหมน้องเออเจอลมเจอฝนอากาศเปลี่ยนแปลงเข้าไปนะคะจริงๆอาเฮียก็เพิ่งหายนอนพักไปสองวันตามที่เรางอแงไปเมื่อต้นคลิปนะคะตอนนี้
ใช่
ตากล้องเจอลมเจอฝนก็ตุยไปอีกแล้วนะคะ หุยนุ่มมากเปเป้
ใช่ไหม
เออแต่จริงๆอ่ะมันคือครีมสดแหละมันก็ไม่ควรจะเกินสามชั่วโมงแบบที่เขาบอกแหละแต่ว่าเราก็ไม่มีที่กินเนาะเราก็รอมารีวิวบนรถทีเดียวเลยอันนี้ถึงเวลาของเราแล้วนะคะทุกคน
เราเราน่าจะซื้อก่อนกลับ
เราน่าจะซื้อก่อนกลับเขาก็หมดเราอ่ะน่าจะมาซื้อบนรถที่เป็นชิ้นเล็ก บนรถ yufuin no mori นี่เขาขายเป็นชิ้นเล็กเลยนะทุกคน ตัดมานี่คือแบบว่า นุ่มยวบ
นมมากเลยอะ
นุ่มมากเลยเหรอแล้วมาม่าจะไหวเหรอ มันเป็นครีมนมเหรอ อืมเนื้อเค้กมันเบาๆแล้วก็มีความหนึบๆนุ่มมาก แต่ว่าออกหวานนะ เนื้อเค้กมันอะออกหวานแต่ตัวครีมอะมันไม่ได้ค่อยหวานนะ อืมจืดๆมันๆตัดกับเนื้อเค้กหวานๆเนาะก็โอเคนะก็ได้นะถ้ากินเย็นๆอร่อยนะนี่มันหายเย็นละ
มันเย็นนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นอุณหภูมิประเทศไทย ละลายแล้ว
อ๋ออุณหภูมิบ้านเราใช่ใช่ใช่ดีที่เราหิ้วอยู่ที่นี่ถ้าเราหิ้วอยู่ที่บ้านเราเนี่ยคือแบบไม่ต้องกินแล้วค่ะ อย่างนี้ภารกิจของ yufuin วันนี้เราก็ครบถ้วนจบแล้วนะคะที่จะพาทุกคนมาเที่ยวก็พาทุกคนมากินขนมอาจจะมีอุป
สรรคไปบ้างเพราะว่าฝนมันตกหนักจริงๆ ก็อาจจะไม่ครบที่บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตามเรามาที่หลังเนี่ยแล้วก็ไปในที่ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะก็ฝากคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเนาะ
ไปไป
แล้วก็ขอฝากติดตามพวกเราต่อด้วยนะคะ เพราะว่าทริปญี่ปุ่นเนี่ยเรามาหลายวัน ถึงแม้ว่าเด็กๆจะป่วยไปหลายวัน แต่เราก็ยังเหลือเวลาเที่ยวอยู่นะคะ เราก็จะสู้เต็มที่ใช่ไหมน้อง
ไปอีกหลายวันเลยนะแม่
ใช่ๆเราไปอีกหลายที่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปจังหวัดคุมาโมโตะแล้ว ก็ฝากติดตามทริปท่องเที่ยวเกาะ kyushu ของเราให้ครบทุกคลิปด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราเยอะๆนะคะ ฝากถึงแฟนๆที่ถามมานะคะบอกว่าอยากให้เราลงคลิปเพิ่มมากขึ้นก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook แล้วก็ Instagram ได้นะคะ ก็จะเจอกันบ่อยกว่านี้เนาะโอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี้มาที่นี่เราก็ใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามือแล้วก็ เมื่อวานมีคนพูดจีนใส่เราใช่ไหมป๊า
ใช่ แม่มาเล่าให้ฟัง แล้วประเด็นคือพูดกลับได้ด้วยไง